คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการวางท่อเมนกันค่ะ เทคนิคในการวางท่อเมนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ท่อ พี อี เป็นท่อเมนและก็ท่อย่อยนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่นะคะจะทำเป็นทุเรียนทั้งหมดนะคะ ก็จะวางท่อเมนเป็นท่อ พี อี ขนาด หกสิบสาม มิล และก็ท่อย่อยจะเป็นท่อ พี อี ขนาด สามสิบสอง มิลมาเชื่อมต่อกันค่ะ อันดับแรกนะคะ วางท่อเมนไปก่อนนะคะ ท่อเมนนะคะ ท่อ หกสิบสาม มิล หรือว่าขนาด สอง นิ้วเนี่ยจะเป็นท่อใหญ่สุดนะคะ และมีน้ำหนักมาก ดังนั้นเวลาวางท่อนะคะ เราจะใช้สองคนช่วยกันลากแบบนี้นะคะ ซึ่งการลากนะคะ ถ้าระยะในการวางยาวๆแบบนี้หลายโซนแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะ ให้มาร์กสีไปก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าโซนไหนสีไหนสีอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าท่อที่เราวางไปเนี่ยเรียงกันตามโซนที่เราแบ่งไว้หรือเปล่า ท่อมีการทับกันไหม หรือว่ามีข้อพับตรงไหนหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ